ลุ้นนะลุ้นนะว่าเป็นปลาอะไรเอาติดตักไหมลุง
เอามาที่ที่ ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ย จะไม่เตรียมมาเลย
ไอ้ยะมาแต่ยิ่งกัน นั่นน่ะ
อุ้ยคุดคลาดจ้ะทุกคนอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดี
ปลาอะไรนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลุงบ่าวสาวปูพาทุกคนไปตกปลานะเราออกตกปลากันอีกนะคะทุกคนวันนี้พาเรือออกไปตกที่เกาะกันอีกนะไปกันตอนกลางคืนไม่ยอมนะครั้งก่อนตกกลางคืนได้ไม่กี่ตัว วันนี้ไปอีกจ้าเดี๋ยวตามไปลุ้นกันนะคะ อุ้ยมาแล้วจ้าของลุงบ่าว อุ้ยปลาแดงลุงบ่าวได้ปลาแดงอุ้ยของสาวปูตะกี้มันดึงแดงๆก็น่าจะเป็นปลาแดงเหมือนกัน อุ้ยของลุงบ่าวแช่ไว้ได้เฉยเลยนะ ปลาแดงจะได้แล้วตัวแรก ตัวแรกของคืนนี้ได้แล้วจ้า อุ้ยทุกคนสาวปูได้ปลาข้างฝอยโตเลยจ้ะลุงบ่าวแกะให้หน่อย บ่าวจะกินข้าวนะ
กินข้าวแล้ว
สาวปูหยิบข้าวให้ลุงบ่าวปลาดึงเฉยเลยจ้ะขอดูหน่อยลูก อุ้ยนี่เลยจ้าที่อยากได้ปลาข้างฝอยนะ ติดมาแล้วจ้ะของลุงบ่าวเป็นปลาแดงปลาแดงอีกนะ ดึงปลามาก็ไม่ใช่รู้สึกนะลุงบ่าว
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าปลาติดหรือไม่ติด
กันนู่นกันนี่ ต้องปลาเลี้ยงกับปลาด้วยเหรอแบบนี้
ปลาเลย
เรื่อง
อ๋อหางเหลืองนะลุงเนาะ
อืมเรื่องเรื่อง
หางเหลือง
เอาไป
อุ้ยของลุงบ่าวมาโตๆแล้วจ้ะเพื่อนๆลุ้นนะลุ้นนะว่าเป็นปลาอะไรเอาติดตักไหมลุง
เอามาที่ที่ ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ย จะไม่เตรียมมาเลย
ไอ้ยะมาแต่ยิ่งกัน นั่นน่ะ
อุ้ยคุดคลาดจ้ะทุกคนอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดี
ปลาอะไรนะ
ก็ต้องพักอยู่อะไร
สร้อยนกเขาจ้ะโอ้ยสร้อยนกเขาจ้ะทุกคน
อืม
อุ้ยลุงบ่าวสุดยอดได้สร้อยนกเขาโตๆเลยนะ คุ้มค่าแล้วจากคืนนี้ บอกให้เตรียมสวิงออกมาก็ไม่เตรียมนะ
ตักที่ห้างมันถึงก็ตักที่หัวเลย
ไม่รู้ว่าตักให้ได้ไว้ก่อน
อะไรตักปลาก็ตักด้านหัวมันไม่ใช่ก็ตักที่ห้าง
โอ้โตโต โตมากโตมาก
อยากพักเที่ยวเลย
โอ้ยสุดยอด ของลุงบ่าวมาอีกแล้วจ้ะ โอ้ยของสาปูไม่ได้ ของลุงบ่าวติดได้อุ้ยของสาปูก็ติดจ้ะอุ้ยดึงเลยลุงของน้องติดอยู่
โอ้ก็ดึง
ของหัวนี้ก็เต้นระบำอยู่นะ ลุงบ่าวได้ปลาอะไรนะลุงข้างไฟ อุ้ยสาปูก็ได้ข้างไฟจ้ะ นี่
รถยากกลืน รถยากมันกลืนไปด้วย
สาวปูก็ได้ข้างไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้ปลากินดีนะรู้สึกว่า
สีสีเหลืองเลย
โอ้ยเขาไม่ออกไง อืม สีเรื่องเหมือนกัน อ่ะ อืม นี่จ้าของสาวปูได้ปลาข้างไฟมาอีกแล้วนะคะหนึ่งตัว อ่ะลุงบ่าว จัดการให้หน่อย ปากมันกว้างแต่บางทีมันกินเหยื่อเราเก่งนะมันฉลาด ไม่ค่อยได้ตัวมันนะ
กินยิ้มเลย
โอ้ทุกคนได้ปลาข้างไฟเอาลุง กินไปสองเหยื่อเลยนะ กว่าจะได้ ตอนที่แรกดึงไม่ได้มันกินเหยื่อเก่ง มันหลอกกินเหยื่อเราเก่ง แต่เหยื่อนี้มันอมไปเลยนะ <laughs> ออกมาแล้วจ้าขอดูหน่อยลูก สาวปูตกปลาข้างไฟได้ขึ้นมาอีกตัวนะไม่ทันได้กดถ่าย ปลามันสะบัดหลุดจากเบ็ดซะก่อนนะนี่ นี่จ้ะทุกคนสาวปูได้ปลาทรายมาด้วยนะ โอ้ยตกได้ปลาทรายสองตัวด้วยสองตัวแล้วนะแต่ว่า อีกตัวยังไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายไม่ทันอีกตัว นี่จ้ะ ตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้ะเพื่อนๆปลาทรายนะ อุ้ย อุ้ยมันดึงแรงดิ้นแรงสะบัดแรงมาก นี่ อุ้ยนี่จ้ะเพื่อนๆนานๆมากินสักตัว อู้แต่ก็ตัวเบ้อเร่อตัวใหญ่มากนะปลาทราย โอ้ย นี่ไซส์ใหญ่มาก โอ้ยอมไปเลยนะ ได้มาอีกแล้วจ้ะทุกคนนี่ตัวใหญ่เบ้อเร่ออีกนะ อุ้ยแต่ละตัว แต่ละตัวไซส์ใหญ่ๆโอ้มันดิ้นแรงมากไม่กล้าจับนะกลัวโดนเบ็ด โอ้ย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  นี่ โอ้ยดูแต่ละตัวไซส์ใหญ่ๆมันดิ้นแรงนะ โอ้ยโอ้ย ปลดยาก นี่จ้า ไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นนะปลาทราย อุ้ยตกจนสว่างแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ได้มาอีกตัวนะปลาทราย ตัวโตตัวโต โอ้ยไซส์งามๆจ้ะ อู้มาอีกตัวแล้วจ้าไซส์สวยทุกตัวเลยนะวันนี้ โอ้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 อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น อืมนี่ ไซส์สวยๆทุกตัวจากปลาทรายของเรา อืม ตกปลาทรายตกปลาทราย ปลาทรายวันนี้สุดยอดจ้ะทุกคน ทางนี้ไม่ถนัด ฮะ อืม อุ้ยนี่จ้ะทุกคนลุงบ่าวได้ปลาปากหมู อุ้ยตอนดึงสาวผู้ถ่ายไม่ทัน ตัวใหญ่ด้วยนะคะนี่คล้ายๆกับปลาอะไรนะลุงปลาปลาหม้อแตกคล้ายๆกันนะ กินอร่อยเหมือนกันนะแต่ว่า ปากปากเนี่ยนี่ตัวโตไปเลย ผลงานการตกปลาของเราทั้งหมดวันนี้นะคะนี่ ตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้ายันสว่าง ได้แค่นี้นะคะทุกคนคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ